ต้องรอดครับ ถ้าเป็นเราต้องรอดจะเป็นของพี่ไดไดอาน่าครับ
ครับ ครับ
โครงการต้องรอด Up for Thai นะครับ ถามว่าปิดหรือยังก็ เราเพิ่งปิดไปเมื่อ วันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ตัวศูนย์แล้วก็ในปัจจุบันก็ ก็กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็ทางซ่อมแซมในพื้นที่ของวัดเพื่อที่จะให้ทางวัดได้ใช้ทำกิจกรรมต่อเนื่องต่อไปนะครับผมก็ทั้งหมดนี้จะกระบวนการทั้งหมดจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ความจริงจะเป็นวันนี้แต่เพราะผมอยู่ที่นี่ก็ ก็เลยกำลังคนพี่ๆอาสาหลายๆคนก็มาช่วยงานกันที่นี่ด้วยก็ก็เลยคิดว่าจะเป็นพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะ ขนส่งและจัดเก็บทุกอย่างครับในแล้วก็รอรอภัยพิบัติครั้งต่อๆไปครับ
อันนี้ที่ปิด เพราะว่ายอดมันลดลงหรือว่ายังไงครับ
หลายๆปัจจัยครับหนึ่งเลยคือเราเราไม่มีใครนะครับในประเทศไทยทำอาสาสมัครช่วยเหลือภัยพิบัติในสเกลนี้ติดต่อกันเป็นเวลาห้าเดือนนะครับแม้กระทั่งน้ำท่วมใหญ่ที่ ที่ปีห้าสี่ก็ก็สี่เดือนเต็มที่นะครับศูนย์พักพิงเอ่ยอะไรเอ่ยก็ มันไม่มีภัยพิบัติไหนที่จะยาวนานไปได้มากกว่าครั้งนี้แล้วนะครับ ดังนั้นดังนั้นความอ่อนล้าของอาสาสมัครจำนวนหลายร้อยคนก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับทุกคนที่จะต้องทิ้งอาชีพตัวเองมา ทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ตัวยอดของการการบริจาคที่เราที่เรานำเข้ามาเนี่ยเรานำทั้งหมดเนี้ยไปใช้เนี่ยก็ร่วมสามสิบกว่าล้านบาทแล้วซึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็ก็เข้าไปสู่ชุมชนทั้งหมดสามร้อยกว่าชุมชนนะครับเพราะฉะนั้น พื้นที่เหล่านี้แล้วก็จำนวนอาหารกว่า สี่แสนสามหมื่น มื้อนะฮะ สี่แสนสามหมื่น ชุดที่จัดส่งไปเนี่ย ก็เข้าไปถึงมือของของผู้ประสบภัย นะครับก็ถือว่าเราได้กระทำการช่วยเหลือได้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 ถึงระดับหนึ่งแล้วแล้วก็พอมาตรการ เพิ่มมากขึ้น นะครับมาตรการแล้วก็มีการการผ่อนปลนที่ดีขึ้นมาตรการที่ระมัดการระมัดระวังตัวเองที่ดีขึ้นยอดฉีดวัคซีนทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลที่ ที่อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจแล้วนะครับการติดเชื้อในชุมชนแออัดที่มีจำนวนลดลงการเข้าถึงชุดตรวจ เอ ที เค ได้จากจากพื้นที่ทั่วไปร้านขายยาเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าการทำอาสาสมัครตรงจุดนี้สามารถลดลงไปได้แล้วแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานสาธารณสุขหน่วยงานอาสาด่านหน้าที่ที่มีความพร้อมนะครับในการดำเนินการต่อนะครับคือสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือการเข้าไปแล้วไปช่วยลดแรงตึง
อืม
ไม่ใช่การเข้าไปเป็นเสา
อืม
นะครับการเข้าไปเป็นเสานั้นต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่ยิ่งใหญ่กว่านี้มากในการที่จะเป็นเสาให้กับกรุงเทพปริมณฑลรวมถึงต่างจังหวัดมีปภมีจังหวัดอบตอบจที่ทำงานตรงนี้อยู่แล้วเราเราแค่เข้าไปเป็นอาสาสมัครส่วนที่จะได้เสริมการทำงานของเจ้าหน้าที่ นะครับ
จริง ๆ อย่างปัจจุบันนี้ยังมีคนส่งข้อความหรือส่ง เมสเซจ มาขอความช่วยเหลืออีกเรื่อย ๆ ไหมครับ?
เอ่อมีครับแต่ว่าถ้าเป็นเคสที่ติดโควิดจริงๆเนี่ยเขาเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้
อืม
เป็นอย่างดีแล้วนะครับเบอร์โทรอะไรพวกนี้ไม่มีอาการติดขัดแล้วนะครับดังนั้นดังนั้นจุดเหล่านี้ก็ก็ทำให้ทำให้เราเชื่อว่าส่วนที่เป็นเขาเรียก critical หรือส่วนที่เป็น ส่วนสำคัญส่วนอันตรายเนี่ยลดลงไปจนจนเกือบหมด เคสที่ที่ทางต้องรอด Up for Thai รับนะครับแล้วมีทีมที่เรียกทีมทีมเอ่อ เอฟ อาร์ นะฮะทีมทีม Fast Response เนี่ยเข้าไปเนี่ยก็ก็แทบจะเป็นศูนย์นะครับอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีเคสหนึ่งจากเดิมที่วันละ แปดสิบ เคส เจ็ดสิบ เคสนะฮะก็การใช้เครื่องออกซิเจนเอ่ยเครื่อง High Flow เอ่ยอะไรก็ดีก็ลดลงจนเป็นศูนย์หมดเลยนะครับเพราะเขาเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้อย่างที่แจ้งมาทำให้ เราคิดว่าก็ก็ถือว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ที่เราสามารถที่จะถอยได้ครับ
อืม และหลังจากนี้นะคะ เรา อย่าง อย่างตัวโครงการของเราต้องรอดเนี่ย คือจะไปในทิศทางไหน จะต่อยอดยังไง
ก็โครงการของต้องรอด Up for Thai ผมเชื่อว่า มันเป็นโครงการความจริงมันเป็นเรื่องของความต่อเนื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับอาสาสมัครหลายๆท่านที่อยู่ในโครงการนี้ ไม่ได้เริ่มต้นจากโครงการนี้ครับตั้งแต่ สึนามิเฮติโยลันดานากีแผ่นดินไหวเนปาลดินสไลด์ น้ำมันรั่ว ที่ที่ระยองใช่ไหมครับหรือจะเป็นน้ำท่วมสุราษฎร์โคราชน้ำท่วมภาคใต้น้ำท่วมใหญ่ปีหกสี่ นะไอ้ปีห้าสี่ขออภัยนะสิบปีที่แล้ว ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มีอาสาสมัคร เข้าไปมีส่วนร่วมแล้วอาสาสมัครเหล่านั้นคือกลุ่มคนที่ก็มาอยู่รวมกันในในโครงการต้องรอด Up for Thai ในรอบนี้ แล้วก็เชื่อว่ารอบหน้าที่เป็นเหตุการณ์ สำคัญสำคัญที่เป็นภัยพิบัติเราก็จะมารวมตัวกันอีกอยู่แล้วนะครับเราเราก็รู้จักกันแล้วก็ช่องทางติดต่อสื่อสารก็ง่ายครับวันที่เราตั้งโครงการนี้ขึ้นมาตอนวันที่หกพฤษภาคม ก็ ก็แค่โทรกิ้งกลางพี่พี่มาช่วยหน่อยนะฮะแล้วก็แล้วก็เริ่มตั้งเพจตั้งอะไรก็มีแล้วก็อาสาสมัครรุ่นใหม่ๆที่ ที่สร้างขึ้นมาจากจากการการทำโครงการนี้เขาก็ยังมีช่องทางติดต่อกันอยู่นะครับเราไม่ได้แบบจะไปต่อเนื่องหรืออะไรพวกนี้ก็มันเป็นเรื่องของของของสภาพของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นณเวลานั้นๆมากกว่าครับ
อืม
ขอถามถึงภรรยานิดนึงได้ไหมคะเป็นเป็นเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับอ๋อแฟนครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็แฟนเหรอครับตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับเสียชีวิตไปตั้งแต่
ค่ะ
<laughs> พฤษภา นะครับก็
เขามีมาหาหรือว่า
จริง ๆ แล้วอย่างโครงการที่มันเกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็มาจากเขาด้วยเปล่าครับ?
เอ่อเขากับผมทำอาสากันมานานนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าถามว่าที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นน่าจะเกิดจากอัพมากกว่า
อืม
นะครับเพราะโครงการนี้ชื่อ Up for Thai นะฮะก็ก็ก็เป็นจากอัพจากเพื่อนผมเองที่ ที่ที่ที่เสียชีวิตไปผมก็คิดว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนหลายๆคน ซึ่งพอผมนำเรื่องนี้ไปพูดคุยกับหลายๆคนเขาเป็นคนชวนเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ใน Clubhouse เป็นคนชวนผม ทำโครงการต้องรอด Up for Thai ผมไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้ง นะฮะคนอื่นเป็นเป็นผู้ก่อตั้งแต่แค่เป็นหน้าเป็นตาให้เพราะว่าเราเราช่วยรันมัน แต่ทุกๆคนสำคัญเท่ากันหมดครับในในโครงการนี้นะครับไม่มีใครใหญ่หรือด้อยไปกว่าใครแค่เราออกสื่อเป็นเราเป็นที่รู้จักเราก็เลยพูดแทนได้ได้หลายๆกรณีแต่ทุกๆคนที่ทำงานในครัวในคลังหลังบ้านนะฮะคนที่ทำงานแม้กระทั่งคนที่คอยช่วยเหลือคอยทำกราฟิกทุกๆคนสำคัญเท่าๆกันหมดครับ
อืม อา อย่าง
อย่างอย่างแฟนมีมาหาหรือว่ามาเข้าฝัน
อ๋อ อ๋อถ้าถามแฟนผมเหรอฮะไม่หรอกครับแฟนผมก็เขาคงรู้แหละครับว่าผมไม่ค่อย ไม่ค่อยจะได้นอนนะฮะแล้วก็คงไม่ค่อยมายุ่งกับผมมากแล้วก็ ถือว่าผมผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าความสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของของการใช้ชีวิตอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ถามว่าเสียใจไหมเราเสียใจอ่าอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเราเป็นอยู่แล้วเราเราเสียใจกับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นเราคบกันมาสิบห้าปีแล้วก็ แล้วก็คิดว่า เขาก็เป็นส่วนครึ่งหนึ่งของชีวิตเรานะฮะหลายๆคนที่ทำงานกับผมจะรู้ว่าอย่าง Classic Again เนี่ยชื่อเครดิตโปรดิวเซอร์ก็ขึ้นมาก็คือชื่อผมกับเขา นะฮะซีรีส์หลายๆเรื่องก็เป็นเขาเป็นผมนะฮะบางเรื่องเขาทำคนเดียวบางเรื่องผมทำคนเดียวก็เอ้ยผมไม่เคยทำคนเดียวสิเขาทำคนเดียวบ้างบางเรื่องทำมากกว่าผมอีก นะฮะน้องๆที่ดูแลกัน ของของ Bobcat Bobcat Talent เนี่ยที่เห็นใน backdrop เนี่ยนะฮะก็เป็นเขาที่เป็นคนเริ่มต้นและดูแลมาโดยตลอดผมแค่มาสานต่องานของเขา แต่ถามว่าผมจะต้องฟูมฟายไหมไม่ครับไม่เราเราเราพูดคุยเรื่องนี้มาตลอดสามปีที่เขาเป็นมะเร็งแล้วก็ แล้วก็เราพูดคุยมาตลอดถึงถึงวันสุดท้ายถ้ามันมีเกิดขึ้นจริง จะเป็นอย่างไรนะจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ เอ่อเราอยู่กันแบบผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เข้าใจใน ในกระบวนการที่ที่จะต้องเดินหน้าต่อไปอยู่แล้วนะครับก็ก็ทำให้เราไม่ฟูมฟายนะเราอาจจะร้องไห้ตอนที่เขาเสียเราอยู่ด้วยกันกับเขาอะนะฮะตอนที่เขาเสียแล้วก็ทุกๆคน ก็พร้อมอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อน ทั้งหมดก็อยู่ด้วยกันก็ ก็ถือว่าเป็น เป็น memory นะครับเป็นเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราได้มีกับกับคนหนึ่งคนที่ที่ที่ดี นะครับมาตลอดสิบห้าปีครับผม
อย่างช่วงเวลานั้นเราเราผ่านมันมาได้ไงครับอะไรอะไรทำให้เรามาก้าวก้าวที่จะออกมากับปัจจุบันได้อะ
ก็เราคิดว่าเหตุและผลครับ
อืม
เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะฮะไม่ได้เด็กนะฮะสามสิบหกแล้วนะครับปีนี้ก็ ก็ถือว่าเราเราก็คิดว่าก็แค่เป็นส่วนหนึ่งของของการใช้ชีวิตครับ เราอยู่มาแล้วก็มันมีวันเกิดวันแก่วันเจ็บวันตายนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติสิ่งที่เราทำก็แค่แค่เรารู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไรต่อเรา move on เราเดินหน้าต่อไปเราแค่ คิดว่าข้างหน้าเราต้องทำอะไรเรามีภาระนะมีน้องๆที่ต้องดูแลนะเรารักเขาเหมือนลูกนะแล้วเราก็ต้องดูแลเขา นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นลูกน้องเอ่ยทีมงานนักแสดง อาสาสมัครนะครับคนเจ็บคนป่วยจำนวนมากมันไม่ได้ทำให้ความเสียใจนั้นไม่ได้ทำให้เราสามารถเข้าไปแล้วไปไปไปทำงานกับคนเหล่านี้ไปช่วยหรือไปดูแลคนเหล่านี้ได้ นะครับยังมีพี่สาวยังมีคุณพ่อคุณแม่มีคนอีกมากมาย นะครับที่ที่เราจะต้องเป็นห่วงต่อจากนี้ นะครับแค่ความห่วงนั้นมันหมดลงไปกับ กับคนอีกหนึ่งคนไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปไปทุ่มให้กับคนนี้แล้วจะต้องเลิกที่จะห่วงทุกๆคนที่เหลืออยู่ นะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเดินหน้าต่อไปครับ
อย่างตลอดสามปีที่มีการพูดคุยกันมาตลอดมีการพูดถึงเรื่องการ
มี
move on ไหมคะเพราะเราเองก็อายุยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็คุยครับก็แซวกันอยู่ตลอดครับก็ เขาก็คงไม่ได้อยากจะ ล้างอะไรผมอยู่แล้วนะฮะก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับก็คงคงที่จะ ผมคิดว่าผมผมเป็นคนก็อยู่จุดนี้แล้วนะฮะไม่ได้คิดว่าจะต้อง โสดต้องมีแฟนต้องอะไรแล้วแล้วก็เราเราตกลงกันตั้งแต่ต้นว่าเราจะไม่มีลูกนะฮะ ตอนนี้ลูกๆผมมีเยอะมากแล้วมีมหาศาลเลยนะฮะอย่างที่เห็นอยู่นะไม่ใช่แค่น้องๆเก้าคนที่แสดงวันนี้นะความจริงมีอยู่เกือบยี่สิบคนปีปีหน้าช่วงมกราก็จะเปิดค่ายเพลงแล้วก็จะมีนักร้องศิลปินอีกจำนวนหนึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ก็อยู่ในบ้านนะครับ มีสิ่งที่ต้องดูแลอีกมากมายก็ ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้คิดว่าชีวิตจะต้อง จะต้องแบบต้องหานู่นหานี่นะครับเราก็แต่เราก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะฮะกลับมาเป็นพ่อม่ายนะครับก็ ก็ก็ก็เป็นพ่อม่ายเร็วกว่าวัยอันควรนะครับก็ไปก็มีแซวกับเพื่อนๆกันว่าเฮ้ยผมผมเป็นพ่อม่ายแล้วนะเว้ยอะไรประเภทนี้ ก็แต่ก็นั่นแหละครับก็เป็นชีวิตส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตแหละครับ
คุณชายครับอย่างมีคำสั่งเสียหรือมีสิ่งไหนที่ เขาอยากทำแล้วเราจะต้องทำให้สำเร็จไหมฮะ
ทำครับมีครับผมต้องเขาดู เลนินไว้เป็นหนังหนังสนุกมากหนังเยอรมันนะฮะแล้วก็ได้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 รางวัลหลายเทศกาลเลยแล้วเราดูกันแล้วก็เขาชอบตอนจบของเรื่องที่ที่แม่ของพระเอกเนี่ยเสียชีวิตแล้วก็ ก็เราใส่จรวดแล้วอัฐิใส่จรวดแล้วก็ไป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 ยิงปล่อยแล้วก็แล้วก็ระเบิด นะแล้วก็เราก็ป่วยเราก็คิดว่าคิดว่าเดี๋ยวช่วงของตอนที่จบการถ่ายทำที่เกาะช้างนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนๆอะไรไปก็ ก็คิดว่าจะจะไปที่เกาะช้างแล้วก็ไปไปไปเหมือนกับไปลอยอังคารนะแต่รอบนี้เราไม่ได้ลอยนะฮะเราจะปล่อยขึ้นขึ้น
เป็นจรวดเหรอครับ
ขึ้นสู่เป็นจรวดนะฮะ เล็กๆของเราแล้วก็ ก็คิดว่าก็น่าจะทำเหมือนคุณบายเลนินเพราะเขาขอผมไว้ นะครับเขาขอผมไว้ในในส่วนนี้ก็ ก็ก็อยากจะทำตามที่เขาบอกเป็นเจตนารมณ์ของเขาที่เหลือเขาไม่ได้สั่งเสียอะไรครับก็บอกปัญหาของเธอแล้วแหละหลังจากนั้น <laughs> ก็ก็ก็ผมก็แก้ปัญหาไปเขารู้อยู่แล้วว่าผมจะทำอะไรบ้างครับ
ครับคุณชายครับอย่างอย่างก่อนหน้านี้เอ่อเกี่ยวป่วยเป็นโควิดสิบเก้าอันนี้คือต้อง follow ยังไงไหมครับคุณชาย
ไม่มีไม่มีอาการลองโควิดครับ
อ่า
ภูมิคุ้มกันดีครับได้ตรวจภูมิคุ้มกันทั้ง ทั้งสองแบบนะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันออกมาดีนะครับมีการประเมินอยู่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มนะครับไปฉีดซีโนฟาร์มมาครับแล้วก็ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงดีนะครับเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วก็ ก็ถือว่า happy ครับชีวิตมีความสุขดีก็เริ่มเริ่มกลับมาใช้ชีวิต แต่ไม่ผาดโผนขนาดนั้นนะครับแต่เริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ นะครับแต่ก็ยังมีความระมัดระวังอยู่ครับตลอดตลอดอย่างที่บอกห้าเดือนนี้เราก็ทำงาน ที่จะลุยกับกับกับโควิดนี่เราก็ก็ดูเหมือนจะมีความเสี่ยงแต่เราก็รอดมาได้จนถึงวันนี้ก็ถือว่าเราก็ระมัดระวังระดับหนึ่งแล้วครับ
แต่อย่างบางคนก็จะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีไปตรวจภูมิมาแล้วใช่ไหมคะ
ตรวจแล้วครับ
เท่าไหร่คะบอกนิดนึง
เอ่อจำเลขไม่ได้ครับมันมีสองแบบแบบหนึ่งคือเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยเกินเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วแล้วอีกแบบหนึ่งคือแบบที่มันเป็นตัวเลขใช่ไหมผมจำตัวเลขนั้นไม่ได้ขออภัยจริงๆแต่ว่า
ค่ะ
เป็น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 หลายพันอยู่นะครับมันจะมีเลขเป็นหมื่นใช่ไหมคนที่สูงมากๆสามหมื่น
ครับ
นะฮะจำได้ของไข่มุกกับเพราะสูงสุดเพราะว่านักแสดงตรวจทุกด้วยกันหมดไข่มุกเนี่ยเกินสามหมื่นกว่าแต่ว่าตัวตัวตัวผมเองอ่ะ จำไม่ได้เพราะว่าเพราะต้องต้องจำของทุกคนหลักพันหลักพันครับพันปลายๆครับใกล้ๆหมื่นนะครับผมก็
หลักพันใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณคุณปาย
อ่า
ครับ
ครับ